ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเร็วในการบรรลุธรรม ปฏิปทาการบรรลุมรรคผลสี่แบบ ภิกขุทั้งหลาย ปฏิปทาสี่ประการนี้แล สี่ประการเป็นไฉน คือ ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติลำบากรู้ได้ช้า ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติลำบากแต่รู้ได้เร็ว สุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ปฏิบัติสบายรู้ได้ช้า สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ปฏิบัติสบายรู้ได้เร็ว ภิกขุทั้งหลาย ก็ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง อันหนึ่ง มรณะสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยธรรม อันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้ คือศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญา อินทรีย์ห้าประการนี้ คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอได้บรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะช้า เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ภิกขุทั้งหลายก็ทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นในกายว่าไม่งาม มีความสำคัญในอาหารว่าเป็นของปฏิกูล มีความสำคัญในโลกทั้งปวงว่าไม่น่ายินดี พิจารณาเห็นในสังขารทั้งปวงว่าไม่เที่ยง อันหนึ่ง มรณะสัญญาของเธอตั้งอยู่ดีแล้วในภายใน เธอเข้าไปอาศัยธรรม อันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้ คือศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญา แต่อินทรีย์ห้าประการนี้ คือสัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ของเธอปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษ เพื่อความสิ้นอาสวะเร็วพลัน เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้แก่กล้า ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่า ทุกขาปฏิปทา ขิปปาภิญญา ภิกขุทั้งหลาย ก็สุขาปฏิปทาทันธาภิญญาเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกอยู่ บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไปมีปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยกาย เพราะปีติสิ้นไป บรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ บรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสก่อนๆได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เธออาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้คือศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาอยู่ อินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าอ่อน เธอบรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะช้าเพราะอินทรีย์ห้าประการนี้อ่อน ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสุขาปฏิปทาทันธาภิญญา ภิกขุทั้งหลายก็สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาเป็นไฉน ภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามสงัดจากอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกอยู่ บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ไม่มีวิตกวิจารเพราะวิตกวิจารสงบไปมีปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิอยู่ เป็นผู้มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยกาย เพราะปีติสิ้นไปบรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้ บรรลุจตุตฌานอันไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขละทุกข์และดับโสมนัสก่อนๆได้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่ เธออาศัยธรรมอันเป็นกำลังของพระเสขะห้าประการนี้ คือศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา ทั้งอินทรีย์ห้าประการนี้คือสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ของเธอปรากฏว่าแก่กล้า เธอย่อมได้บรรลุคุณวิเศษเพื่อความสิ้นอาสวะเร็วพลัน เพราะอินทรีย์ห้าประการนี้แก่กล้า ภิกขุทั้งหลายนี้เรียกว่าสุขาปฏิปทาขิปปาภิญญา ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลปฏิปทาสี่ประการ